กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อสบายดียามแรงๆเนาะอยู่ไห่อยู่หน้าคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลย วันนี้กะบ่จอนก็สิไปอัปเดตเบิ่งเข้าหน้ายอดเฮาพี่น้อง บ่ฮู้ว่าออกหรือยังเนาะตั้งแต่ยอดมากะ ยังบ่ทันไปเบิ่งเลยพี่น้องผู้หน้าเทิงสามไห่ผู้ สามไห่ แม่สามไห่สามสามงานเนาะ สามไร่ ไห่ละไร่ได้แหละเนาะ มีแต่งานใหญ่ๆ
อะไรบ่สำนัก
เออ ไปเบิ่งกับสาวพร
ข้าไปนั่งน้อยอยากมืออะไรเอ๊ะ
มิวกี้ก็อยากเมื่อเลย บรรยากาศยามแรงๆพี่น้อง อ่าเหลียเบิ่งนี่ตามไรอ้อยหญ้าเขียวงามคักพี่น้องที่จริงกับ บ่ได้มีหญ้าได้นี่เบิ่งใน กล้องในยังคือว่าเขียวงาม
มันตัวจริงแป้นแป้นงัวแต่ถึงหา
แป้นแปนงัวกะ
แต่ว่า
มีแต่โจ้จ่อยๆพี่น้องเลย
แย่ไม่สิมันเที่ยว
บัดงัวคนอื่นผัดมีแต่ตัวติตุ้ยเนาะบัดงัวในนาผัดฟ้าแต่ หญ้ากะ บ่ค่อยดกปานใด ถ้าฝนตกแห้งๆหลายๆรอบหญ้ามันป่งมันยังก็น่าสิ ตู้อยู่พี่น้องงัวกะ มันกินหญ้าพออิ่ม เริ่มค่ำแล้วพี่น้องน้องเมกี้ก็อยากเมื่อเลย เดี๋ยวไปอัปเดตเบิ่งเขาหน้าหยอด หาแล้วก็สิเมื่อเนาะ ไปเบิ่งว่าออกหรือยัง
ค่ำแล้วก็เริ่มไปอยู่แล้ว
ตั้งแต่หยอดมาก็ได้แล้วบ่อาทิตย์หนึ่ง
ไม่ได้ได้เดี๋ยวนะ
อาจสิได้แล้วเนาะหรือว่ากลัวบ่
ว่า ไปที่ไหนท้อง
พี่พี่ไปทางนี้ไปเบิ่งไฮแรก แคมทาง หลังจากเสียมันแล้วพี่น้องเสียหญ้ามันแล้ว พาเราเบิ่งเขาหญ้า <laughs> พาเราเบิ่งเขาหน้ายอดก็บ่แล้วดอกพี่น้องมันขับมันยังจะหยุดก่อนเนาะ หยุดก่อนมือใหม่จังเสียต่อ
ถามตัวนี้ลีนาเขาจะเป็นจ่อยทับทางบ้านหญ้าดก
หาเบิ่งผลงานบ่จรพี่น้อง ก็สิเป็นอะไรเนาะ
มาทางการ
ปีนี้บ่จร ยอดคนเดียวแล้วพี่น้องเบิดทงเลยเนาะ อ่าเด้ เริ่มออกเลยพี่
ออกขันอยู่ที่
เปิดหัวกับพี่น้อง
อยู่ที่บีบแกแล้วติดติดติดอยู่ นี่มันคานยกขึ้น
เอาไหม
ยกขึ้น ยกขึ้นที่ละน้ำไม้มัน
บ่เราตอกนั่นแหละ
เออ อะไร เบิ่งห้อยหลดคนขึ้น เข้าหยอดเหี่ยเต็ม
อ่ามาเบิ่งให้แรกพี่น้อง
ไปซ่าๆแล้วว่าปีนี้
ป๊าด ออกคักกันเลยเนี่ย ออกเป็นแถวอยู่พี่น้อง เพราะว่าปีนี้ยอดคักไหมพี่น้องเครื่องก็ออกคักอยู่ปีนี้
พี่ไก่
ก็คือปีกายนี่ปีกายนี่พระยอดพัด
ไปไว
เขาพัดขับรถไว้แน่
เพิ่นบ่ฮู้จักเนาะพี่ไก่ปีนี้
ขับรถไว้แน่เข้าก็บ่อยากค่อยออกเลยเนาะ
ได้หับ ได้หับประสบการณ์เลยพี่ไก่นี่ไปไวแล้วเข่ามันบ่ออก
ว่าก็เป็นน้ำเครื่องนะพี่น้องเครื่องยอดเนี่ยเครื่องยอดมันออกซ่าออกอย่าง
อันนี้มันยังบ่ออกเบิดละว่านี่เนาะ
ยังว่าท่านออกเบิด
เออ
ปีนี้บ่จอน
เบิ่งใกล้ๆที่เขา
ก็คิดว่ายอดคักเลยพี่น้อง ยอดคักสุดฝีมือเนาะ
ปีที่แล้วเข้า ออกมันย่อมมันแย่มเข้าเม็ดเข้าบ่ลง
ยอดนี่ ที่โพดพี่น้องปัญหาแต่เข้ามันสิออกบ่ออกถ้าออกก็ยันออกลาย
ลายถี่โพดเอาอีกแล้วนะ
ก็ยอดยอดเพื่อไว้เนาะเผื่อว่าตัวใดมันบ่ออกเพราะว่าเข้ามันก็บ่แม่นว่าสิออกหมด
เขาปั้นมันรีบลายเขารีบ
อืมเพราะว่ามีข้าวรีบเนี่ยบ่ว่ามันสิออกไปคูมิดเนาะ
ดอนน่ะคือโค
ตัวออกตัวบ่ออก
มันเป็นดินดากเนาะ
อืมเพราะว่าเขาปรับหน้าใหม่เด้เขาสุดินมาพี่เบิ้น
ปีนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่พี่น้องให้เก่าแต่ว่า
ออกครับ
เฮ็ดใหม่ทูไปทูมาก็บ่ได้แตกต่างอย่างไรดอก แต่ว่าหั่นเอาทูลงจักหน่อยขูดลงนะ
ปัญหาแต่หญ้าพี่น้อง
โอ๊ยแน่นอนหญ้าจะบ่ต้องห่วง หญ้าลายสุปี
โอ้โห
ตามให้ปะ แล้วมันหมักน้ำมีน้ำแต่ส่วนทั้งลุ่ม มันจะฮอดบ่หนึ่งไหลบ่ฮอดเลยหนึ่งไหลสำนาอันนี้ค่ะไงเนาะ
มันก็สิประมาณนั่นแหละ
บ่ได้ซ้ำ
ซ้ำบ่
หอมหอมหนึ่งพ่อให้หน้าหนึ่งบักใหญ่หนึ่งวันจะซ้ำนี่จะตายแล้วจะเสียหยาชิบมือ
มันสิน้อยกว่านี้เนาะ
มันมัน
แต่แต่ความยาวนะความยาวตัว
ซ้ำบ่ความยาวก็ได้
มันสิยาวกว่า มันสิยาวกว่า
บ่บ่กว่าจะเบิ่งดีๆเนี่ย มันได้ยาวบ่ได้ยาวชอบกันแต่ว่ามันสิน้อยกว่านี้
อันนี้งานละไล่เนาะนี่
เออ แม่เพิ่นเอาง่วมเอาง่วแม่ให้ตัวหนึ่ง งัวแม่หนึ่ง
ออกลายอยู่พี่น้อง
งัวแม่หรืองัวเถิกงัวเถิกน้อยเนาะ บ่ได้น้อยบ่ได้เลยพี่น้องงัวเถิกกำลัง
อ่าเบิ่งดูให้เบิ่งใกล้ๆดู
ทำหนึ่ง
นี่ อ่าพี่น้องนี่ กำลังออกพี่น้อง
บ่อัดว่าทางนี้สิมาหลอดออกทางเก่าบ่
ออกทางเก้าและผู้ทางข้าง ออกคักอยู่ เบิ่งตอนมันขึ้นกะยัง เบิ่งบ่ค่อยออกปานใดพี่น้องถ้าเบิ่งบัดมันขึ้นมันเขียวมันหยังเนาะจังสิฮู้ว่า ออกงามสันใดแต่เฮาเบิ่งด้วยตานี่ อ้าแต่ออกเป็นแถวเลยพี่น้องนี่ซ้ำดำเอา คักอยู่ปีนี้ ปีกายนี่บ่ออก ปีนี้ออกลายโพด บ่จอนยอดพะยอดอ่าล้ำไปล้ำมานี่พี่น้องตัวใดบกหักในใจกะล้ำใส่เนาะ ออกลาย บ่เป็นหยังพี่น้องเขาให้แต่มันออกเนาะญาแต่มันบ่ออกบ่หยัง บ่อนใดมันถี่มันยังเข้ากับไปลกไป แซมไปหยังได้ นี่แห่ที่สอง แห่ที่สองกัน โอ้น้องมิวกี้ก็บีบแก อยากเมื่อแล้วครับเลยมิวกี้ก็ นี่พี่น้องแถวนี้ก็ ออกลายอยู่ ฟาดหญ้าตามคัน เขียวงามเลย งัวอยากเข้ามาอยากเข้ามานั่นอยู่พี่น้องพ่อเพิ่นมาเข้ามาจะมันเหยียบคันเหยียบหยังอย่ามันเจือน
ให้แน่มันสุ่มทั้งนาชิโก้กันเลย
บ่อนใดมันมีน้ำมันยังบ่อนใดมันสุ่มกะสีออกงามพี่น้อง ปีกายนี่ งามแต่ทางนี้พี่น้องบ่อนใดมันมีน้ำเนาะแถวเทิงนี่ บ่มีแล้วพี่น้องแป้นละเติดเลยแถวนี้ ใครแน่แต่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ประมาณครึ่งให้ บ่อนใดมันมีน้ำเนี่ย
เพราะว่าเสียหายหลายตำรวจตำรวจ
อืมให้นะ ให้นะมันดินมันแข็งมันยังมันไถบ่ได้ อืม
ค่อยๆขึ้นง้อยังให้พ้นโหยอีกพ้นฟ้าเป็นเดือนแห้งตายพอดีเลย
เออถ้าฝนปะฝนยัง บ่มีน้ำนี่ยันแห้งโคตายอยู่พี่น้อง
เพราะว่าอันส้นเทิงมันเริ่มแห้งแล้วเด้
อืม
ส้นนี้ยังว่ามันยังสุ่มอยู่ ให้ก็ เสียหายหลายให้หนึ่งตื่นเลย
ก็ถือว่าผ่านอยู่เนาะพี่น้องยอดปีนี้ นี่ให้นี่กะ
เอาพี่กายตอนมันออกใหม่บ่ได้ทำนี่ได้จากต้น
บ่ ปีนี้แบบออกถี่ๆกันเป็นแถวเป็นแถวเลย
นี่ตอนนี้เสียหายนะวงวางกับเขา
อืมบอลนี้บ่ได้เข้าเลยพี่น้องบ่ได้ยอดเลย
มันแข็งเลย
แค่มันยังตั้งลงไปเบิ่งใกล้ๆ ให้นี่สิเป็นให้แรกพี่น้องงานแรกงานที่เฮายอด พอยอดให้นี่ก่อนหมู่
มันมีบ่อนโคบ่อนสุ่มดินจ้ะ
เป็นแถวอยู่
มาเด้อออกไปเบิ่งนะลูกเด้อ
โอ้สองโตเพิ่นพะ ให้มันแข็งก่อนให้ฝนตกให้มันแน่นก็ยังจีจูงงัวเข้ามาเลี้ยง เขาผูกเสือกแล้ว เอามาเลี้ยงให้มันเลี้ยงกินหญ้า นี่แถวนี้เสียหายเบิดพี่น้องนี่ ไถบ่เข้าเนาะเป็นดินดาก ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเข้าหยอดหน้าเทิงเขาก็ ออกลายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่ง หน้าทั้งรูปเนาะบัดนี้ผู้งานทั้งลุ่ม งานทั้งเทิงนี่เขาหู้เลยเนาะว่ามันออก ไปเบิ่งงานลุ่มว่ามันออกหรือยัง เพราะว่าสาม สามงานนี่เขาหยอดก่อนหมู่ โอ้หญ้าตามขั้นก็ฟ้าเตะดกไปเลย เขียวงามมันดีจากมือบ่จอนสิ จูงงัวมากินพี่น้อง จูงงัวมาเล่มมันยัง สะพอนออกละ ยามแลงบรรยากาศดีหลายพี่น้อง ทางพุ่นก็สิเป็นสวนวิกเนาะ น้ำในพายเขาก็มีหลายอยู่พี่น้อง ปลาก็จะยังลายยังหน่อยเนาะ เพราะว่าปีนี้ตายหลายพี่น้องน้ำมันบกมันยัง ตายกันหลายพ่อเพิ่น ตึกไปขายน้ำ พอเลยพี่น้องยามใดมีเงินพอเลยเนาะจังสิซื้อปลามาปล่อย ถ้าลงตึกแหก็ได้ยากพี่น้องเพราะว่าปลามันก็ มีโบหลาย มาเบิ่งหน้าหลุมด้วยนี่ นี่หลุมก้นพาย อืมอันนี้ก็ออกเลย เพราะว่าให้นี้มันใกล้เทียงพี่น้อง ไก่เป็ดลงมากิน พ่อกับแม่เพิ่นจนได้ขังไว้
ออกคักแล้วนี่จะเบิ่งแถวจะมึง
อืมออกคักอยู่
อันนี้ก็เสียหายเนาะเจนี่กับเจนะ
แจนะเนาะมันเป็นมันแข็ง
บัดข้างในก็มาพี่
ออกลายอยู่โห ไปลงไปเบิ่งใกล้ๆนี่พี่น้องให้คนพายเอากะ ออกแล้วเนาะ แถวนี้มีแต่หญ้าพี่น้อง หญ้าลาย พี่กายนี่พ่อเพิ่นดำข้าวเจ้าใส่ ปีนี้ข้าวสิบเอ็ดพี่น้อง ปีนี้ใส่ข้าวเหนียว มาเบิ่งตอนมัน มันขึ้นมันเขียวมันงามเนาะว่าสีงามกว่าเฮาดำบ่พี่น้อง ว่าสิได้เข้าเท่าไหร่เนาะให้นี่ อ้าออกลายดิผู้ ยอดเอากะคล้ายๆเฮาดำเลยพี่น้อง มันเป็นแถวภายแถวมันเนาะนี่มันก็ ระยะห่างไว้อยู่พี่น้องนี่ มันก็คือเฮาดำนี่เนาะ เป็นจุดไผจุดมัน มือหยอดแล้วก็พอดีฝนตกมาใส่พอดีพี่น้อง เบิ่งในกล้องก็คือ ยังบ่ทันเห็นปานใดพี่น้องเฮาเบิ่งตาเปล่าพุ่นเนาะมันเห็นมันออกหลายเบิ่งในกล้องก็ คือยังบ่เห็นมันออกเนาะยังบ่เห็นมันเขียว ผู้แลแบบมันขึ้น ขึ้นเขียวขึ้นงามเดี๋ยวบ่จอนก็สิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึงพี่น้อง แถวนี้ เป็ดไก่พี่น้องลงมากิน โอ้ฟ้าแต่ เป็นแถวอีกพี่น้องบ่ งามมะลินี่ ฟ้าแต่ไห่นี่ก็ โอเคอยู่พี่น้อง ไห่นี่ก็เป็นไหลพุ่นเนาะไห่นี่ ทางนี้สิเป็นคัดหน้าพอเท่าเป็นป้านใหม่ ฮ่าแต่ เพื่อสิป้านได้สำนี้เนี่ยใช้เวลาจากมือเด้เนาะ ป้านปันนักแดนพี่น้อง เวลาน้ำมานี่สิบขาดเพราะเนาะขาดหน้าเพิ่น เพราะว่าทางนี้มันเป็นห้องน้ำพี่น้อง ห้องน้ำ พอเป็นดินทรายครับเนาะย่านน้ำมาแล้วย่านมันขาดมันหยัง น้ำไหลมาแต่ผู้ มาแต่ห้องผู้ ก้ากำลังเขียว โอ้ยก้า มันย่อมมันแย่มพี่น้องมันบ่ออกเนาะ เพราะว่าพ่อเพิ่นหว่านพงแน่ เบิ่งแรกๆคิดว่าหน้ายอด หน้ากระหว่านก้าสองตา แถวนี้สิดำมาเบิ้เนาะแถวร่องน้ำ มาเบิ่งเข้าน้ำหยอดงานลุ่ม ออกไปแล้วพี่น้องเลย ผู้ให้พุ่นกัน โอ้ อันนี้สิเป็นก้า ก้าพอเท่าเพิ่นหว่านใหม่ หว่านพงพี่น้องบ่มีน้ำดอก ก้ากำลังออกอันนี้น่าสิเป็นข้าวเจ้าพี่น้อง น่าสิเป็นก้าข้าวเจ้าเนาะ ข้าวนาหยอดเนาะค่ะ คักจู้พี่น้องปีนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งงานขีดินทรายงานหลุมเนาะว่าออกหรือบ่ งานขีดินทราย ก็เริ่มออกลายเลยพี่น้อง บางเม็ดมันก็อยู่เลิกพี่น้องดินมันพงมันอย่างเนาะมันเลิกมันอย่างมันก็น่านพ้นน่านโพ่พี่น้อง ตัวใดมันตื้นก็สิขึ้นไว้ งานกินดินทรายกับดำก็บ่ได้เข้าดอกพี่น้องก็เลยหยอดเอา ดำแต่ละปีกับเวลาน้ำมาฝนมา พัดไปเบิดพี่น้องแถวนี้ ผู้กองอยู่ เนี่ยถ้าหยอดไว้ หากมันเลิกเนี่ยพี่น้องเวลา น้ำมาฝนมาตกใส่มันก็ น่าสิบ่ไปเยอะพี่น้องน่าสิบ่ พัดไปเนาะ เพราะหากมันอยู่ดินมันก็คล้ายกว่าเฮาดำปลูกซากลักดุง ออกเบิดคูให้แล้วพี่น้องคักอยู่ เป็นแถวอยู่ นี่เป็นไห้กกเดือ บ่ได้มีน้ำก็ อยากตายน้ำพี่น้อง มิดเข่ามันเน่ามันอย่างเนาะบ่ได้มีน้ำ บ่ได้น้ำท่วมก็บ่ออกพี่น้องผู้ทางผู้ บ่ได้น้ำบ่ท่วมบ่หยังก็ออกงามอยู่ อ่าทางนี้ ทางนี้แป้นเลิศเติดเลย แถวนี้มันน้ำเนาะพี่น้องเวลาน้ำมากระท่วมเมื่อแถวนี้ ก็ยากเนาะตัวใดมันบ่ออกกะ แซมเอาพี่น้องเอา เข่าเอามาแซมเอาเอาก้ามาแซมเอา ก็สิประมาณนี้เนาะเข่านายอดเนาะค่ะ ก็ออกเปิดกูให้แหละพี่น้อง ก็เริ่มขับแล้วน้องเมกี้ก็อยากเมื่อแหละก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจรก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก็เด้อมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งของบ่าวจรนำเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง